ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับ Anime Reborn กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมาอยู่กับเจ้า patch ใหม่นะครับผมเอาก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง patch ใหม่นะว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างสำหรับการกระทำของ Anime Reborn นะครับ การกระทำคืออะไร การที่เอาอะไรอะไรสนุกสนุกไฮไฮมาให้เราเล่นอย่างนี้ครับ บางคนอาจจะไม่ได้ดูดราก้อนบอลก็ได้ แต่ว่าลองเปิดใจมาเล่นดูก่อนนะ คือบอกตรงตอนนี้ช่วงนี้ผมขาย map นี้มากๆ เพราะว่าบอกได้เลยว่า feeling ของการเล่น Anime Adventure ถ้าคุณเป็นคนชอบ Anime Adventure เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะกลับมาเล่นแล้วต่อติดได้แบบสุดๆ ไปเลยนะครับ แถมผมแค่จะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะเข้าถึงง่ายกว่า Anime Adventure ด้วย ด้วยความที่ว่า Anime Adventure เนี่ยมันจะมีความคลาสสิกที่แบบว่าหอมเนาะคลาสสิกที่แบบหอมแล้วกัน ส่วนเจ้า Anime Reborn อ่ะมันจะมีความแบบเด็กรุ่นใหม่ gen ใหม่ไฟแรงและทำออกมาได้เยี่ยมเลยนะครับผม มันไม่ใช่ว่าจะมาขำๆหรือแบบอะไรเงี้ย คือ patch นี้นะเป็นอัปเดตที่ 1 นะครับ ก็คือเป็นอัปเดตของ Anime Reborn นะครับ จะสังเกตได้ว่าก็จะมีเรื่องของThe Movie นั่นเองBeast Hunt นะครับ ก็ตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ย จะมีโกฮังเลย แล้วก็เป็นโกฮัง Beast ด้วย ซึ่งผมแบบตื่นเต้นมาก ๆ นะครับ แล้วก็จะบอกกันเลยนะว่าโกฮังเนี่ย จะมีแค่ limited ในแคปซูลนะครับ คือแคปซูล 15,000 ตัว แต่เพื่อนๆสามารถที่จะหาได้จากใน map เหมือนกันนะ ใน map เนี่ยจะเขียนอยู่ 1.5%นี่เลย drop โกฮังนะครับผม แล้วก็หาพวก Red Ticket นะครับ ก็คือเป็นพวกแบบ ticket ของเจ้า Red Ribbon นะ สามารถที่จะมาเปิดหาโกฮังได้ในแคปซูลเหมือนกัน แต่ในแคปซูลเนี่ย มันจะมี limit อยู่ที่ 15,000 ตัวเท่านั้นนะครับ ใน Dragon Capsule มีการันตีด้วย คือเป็นการันตีความเกลือนะครับผม แต่เขาจะไม่ได้บอกนะว่าการันตีเท่าไหร่ มีคูณ3 shiny luck ก็คือมีโอกาสออก shiny เยอะมากๆนะครับ ถึงคูณ 3 เลย แต่เปอร์เซ็นต์มันอาจจะต่ำมากๆนะครับ แล้วก็มีตัวละคร rare Epic Legendary 1% Mythical 0.25%นะครับ Secret 0.05% Exclusive 0.01%กลายเป็นว่า Secret เนี่ยออกง่ายกว่า Exclusive นะ แต่ตอนนี้ผมว่าผมมีเพื่อนๆได้โกฮังกันไปแบบเยอะมากแล้วนะครับ แล้ว unit Exclusive อะบอกได้เลยว่า map นี้เนาะที่ยังไม่มีการ trade อะไรกันเข้ามา ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะเอามาเมื่อไหร่นะ น่าจะนานเลยแหละ Exclusive เนี่ย Exclusive จริงๆสำหรับ map นี้นะครับ อย่างเช่นทันจิโร่เนี่ยผมอะรู้สึกว่าผมครองทันจิโร่มา 2 patch แล้ว มีแต่คนอยากได้ คือแบบพี่หาจากไหน พี่หาจากไหน อันนี้ได้โอกาสและกับการที่คุณจะถือ Exclusive สักตัวก็คือเป็นโกฮัง Beast นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเปิดให้ดูสัก 30 ลูกกันพอดีว่าผมเพิ่งเล่นไป 2 ตานะครับ จริงๆ ผมเปิดไปเกือบจะพันลูกแล้ว แล้วผมโชคร้ายตรงที่ว่าผมได้แค่พิโกโลมาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโอกาสเอามารีวิว แล้วลองใช้งานจริง แล้วจัดทีมมาบอกเพื่อนๆอีกทีว่าตัวละครมันเหมาะสมอะไรยังไงเล่นยังไงสนุกแล้วเหมาะสมกับด่านไหนบ้างในอนาคตละกันพอดีว่าผมเพิ่งได้มาหมาดๆเลย ช่วงนี้ติดมากๆครับเล่นเยอะมากๆเลย โอเค เดี๋ยวผมลองเปิดดูมันจะมีการเปิดแบบค่อยๆเปิดนะครับ พอดีถ้าตัว rare Epic Legendary เนี่ยตัว rare มันจะมีแค่ในเรื่องของปันกับมิสเตอร์ซาตานแล้วตัวสีม่วงเนี่ยจะเป็น Red Boss นะครับเป็น ตัวละครตัวร้ายใน The Movie นะครับส่วนสีทองอ่ะจะเป็นสุดบึ้มสุดเจ๊นะครับสุดบึ้มสุดเจ๊ของ Droid 18 ก็คือหมายเลข18 ของเรานั่นเองนะมาแล้วสวยๆทั้ง2คนนะครับไม่ว่าจะเป็น 21 เนี่ยที่เป็น patch ที่แล้วนะที่ยังหาได้อยู่นะครับแล้วก็จะมีสุดบึ้มสุดเจ๊นะ สุดบึ้มสุดเจ๊นะครับผมก็ทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าไม่ drop ให้ผมสักทีผมก็ได้แต่เจ๊นี่ แล้ว 30 ลูกนี้ก็น่าจะได้เจ๊อีกไปเปิดกันไวๆเลยครับปั๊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 บขอสักตัว secret มาหน่อยจบไปจบไปโอ้โหเป็นไงสุดบึ้มสุดเจ๊2ตัวไปเลยนะ โอ้โหวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่น ด่านใน map ให้ดูนะครับส่วนใหญ่ผมจะลงเป็นด่านของ Red Army HQ เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะการที่เราเลือกลงด่าน Red Army HQ เนี่ยมันจะไปเคลียร์ Quest Event ได้มันจะมี Quest Event นะครับยิ่งลงด่านนี้มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะได้ Red Ticket มาเยอะผมก็แนะนำให้เพื่อนๆลงด่านนี้แล้วกันนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าลงด่านนี้ว่ามันจะเกลือหรือเปล่าแต่มันก็เขียน 1.5% น่ะมันเป็นเครสหรือเป็นดวงอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการอัปเดต UI ใหม่ Quality of Life คือแยกกันแบบนี้แล้วผมชอบมากๆมันแทบจะ เรียกได้ว่าความเหมือนที่พัฒนามาจริงๆสำหรับแบบนี้นะผมก็เลยแบบชื่นชมอยู่ตลอดเลยอ่ะก็คือแบบมันทำดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วผมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ใน map ที่ เขาพัฒนาอยู่เรื่อยๆมันน่าจะเป็นดีที่สุดสำหรับผมตอนนี้แหละนะครับแล้วก็ลบคำสบประมาทด้วยที่มันมีคนหลายๆคนบอกผมว่าช่องนี้แม่ไม่เคยชอบจ็อก map เนี่ยครับ map อย่างนี้สิ่งที่ผมชอบคือ map แบบนี้แล้วก็จะมีน้องๆที่ไม่ชอบ map แบบนี้เหมือนกันซึ่งผมเข้าใจได้นะครับผมเราก็ต่างคนต่างความคิดเห็นกันในคลิปนี้นะครับก็คือสรุปเลยว่าผมแค่อยากจะมาถามความคิดเห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณคาดหวังหลังจากนี้กับ Anime Reborn มีอะไรบ้างและเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้กับการเล่น Anime Reborn มีเบื่อไหมหรือรู้สึกว่าพี่มันดีไปหมดเลย ข้อเสียนี่มันมีนิดเดียวจริงๆครับพี่ติดนิดเดียวคือเรื่องของอาการแหลกนู่นนี่นั่นแต่ถามว่าตอนนี้ตัว map เนี่ยโอเคมากไหมผมบอกเลยว่าสุดยอดนะสำหรับผมแล้วเพื่อนๆล่ะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นใน map นี้กันดูนะครับสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยซวยนิดนึงคือผมเนี่ยเผลอไปสุ่มบูมาได้เป็นพาลาดินแล้วมันวางได้2ตัวผมเพิ่งมารู้อีกทีตอนที่ผมก่อนจะอัดคลิปนี่แหละผมสุ่มเอ้ยผมแบบหมั่นไส้เอาไปเล่นแม่งเลยกลายเป็นว่าพาลาดินแม่งวางปั๊มตังค์ได้แค่2ตัวผมก็โอ้ my god ปั๊มตังค์ได้น้อยลงแถมไม่ได้ช่วยอะไรได้มากขึ้นเลยอ่ะโอ้โหดวงผมนี่มันสุดๆเลยแล้วผมไม่มี trade นะครับไม่มี trade ในการสุ่มคืนก็เลยกลายเป็นแย่เลยทีนี้ แต่ว่าจะบอกให้ว่าเล่น2ตัวก็ผ่านได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าผมจะผ่านหรือเปล่ากับการที่เล่น2ตัวบูมาอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเล่นเพื่ออะไรเหมือนกัน เอาตลกไปถึงไหนทันจิโร่คือถ้าใครไม่มีทันจิโร่เนี่ยทุกคนทีมเนี้ยที่จะจัดหรือลงผมแบบโซโล่สบายๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวละครอย่างจีนอสได้นะครับตัวละครตีติดไฟอะไรก็ได้จีนอสก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็จัดทีมแบบนี้เลยแต่ว่าขอ damage แจ่มๆ1ตัวนะขอหนักๆเลยนะครับผมเป็นไงกันบ้างเพื่อนๆได้อะไรกันแล้วสนุกไหมหรือว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับเจ้า map แบบนี้นะครับทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าอย่างที่บอกตัวผมเนี่ยยังไม่ได้ตัวละครดีๆพิกโลยังไม่ได้ปั้นอะไรหลายๆอย่างก็ยังไม่ปั้นอะไรเงี้ยแต่ก็จริงๆถ้ามีหนวดขาวสามารถเล่นผ่านได้แล้วถ้ามีหนวดขาวเนี่ยเล่นคู่กับมีฮอคเนี่ยตึงๆเลยนะมีฮอคแบบด่านนี้คือเกิดมาเพื่อเขาเลยครับสำหรับใครที่อวยมีฮอคนะจริงๆผมก็อวยมีฮอคแหละแต่ว่าพอดีว่าผมยังไม่ได้อีโวเขาก็เลยช่วงนี้ก็หาดาวหา challenge อยู่จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยจะมีอะไรทำอยู่ใน map ตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นการอีโวตัวเก่าที่ผมยังไม่ได้ทำหาตัวใหม่แล้วก็จัดทีมใหม่ๆเล่นคือมันเรียกได้ว่าเพลิดเพลินเลยถามแบบพี่สนุกไหมอะไรเงี้ยก็ดูอาการผมแล้วกันว่าผมดีดแค่ไหนกับการเล่น map แบบนี้นะครับ แล้วก็ถี่แค่ไหนอาการลงคลิป map แบบนี้นะครับแปลว่าอะไรสนุกมากยังไงล่ะมันสนุกมากนะครับและตัว map มันไม่ได้เล่นยากด้วยนะผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยเกินไปครับถ้ามันต้องมานั่งหาตัวละครลับแล้วด่านมันเล่นยากมากๆอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกว่าผมคงจะเป็นลมด่านนี้ก็ไม่ได้ยากมากแต่ถามว่าตัวไหนดีที่สุดใช่ไหม มีคนถามผมเข้ามานะว่าเอาตัวไหนมาเล่นดีที่สุด บอกเลยว่าแทบจะเล่นได้ทุกตัวใน Mythic เลยนะเอาจริงๆถ้าคุณปั้นสุดจริงๆเลเวลตันเลยมันเอาแทบเอามาเล่นได้ทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็น จะมีเล่นไม่ค่อยได้เลยก็คือเป็นเรื่องของโอเด้งนะครับเพราะโอเด้งเนี่ยมันไม่ตีไฮบริดครับพอมันไม่ตีไฮบริดเนี่ยมันเท่ากับว่าเราก็ต้องเสียสล็อต1สล็อตเพื่อหาตัวละครตีบินมาแทนเขามันก็เลยกลายเป็นว่าโอเด้งนี่มันแทบจะเป็นตัวละครที่ไม่ตอบโจทย์เลยแล้วก็กรณีอีกกรณีหนึ่งคือที่ผมรู้สึกว่าไม่เหมาะการเอาเข้ามาเล่นนิดนึงถ้าปั้นไม่สุดจริงๆก็เรื่องของไคโดแล้วกันคือไคโดเนี่ยมันวางแพงมากแล้วก็การวางเนี่ยอัพใช้เงินอัพมากมีสิทธิ์ที่จะอัพไม่ตันซะด้วยซ้ำนะ ต้องเวลเยอะมากคือถ้าเกมนี้เอาง่ายๆคือถ้าคุณปั้นตันตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าอวยตัวไหนเนี่ยมันเล่นได้หมดเลย มันเล่นได้สบายๆเลยนะครับผมอย่างเช่นผมเนี่ยพอดีว่าผมเผลอใช้พวกกินนู่นกินนี่ให้กับ21ตอนเอาไปหาไคโดแล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าใน ID ผมเนี่ยหมายเลข21เนี่ยมันกลายเป็น main damage ของผมไปแล้วนะครับเพราะว่าเลเวลสูงสุดสูงที่สุดใน ID ผมแล้วนะครับหมายเลข21เนี่ย มันก็เลยทำให้ แม่นางคนนี้เป็นตัวละครตัวแบกของผมนะครับจริงๆมันมีตัวละครอื่นดีกว่า21นะจริงๆตัวลุงธรรมดาก็ดี มีเพื่อนๆบอกว่าโหมีฮอกดีกว่าพี่หรือแบบว่าสามารถที่เอาเล่นไคโดเล่นได้หนวดขาวเล่นได้โบลี่นี่เล่นได้หมดเลยครับโอ้ หลากหลายมากทุกคนสามารถเลือกเล่นได้เลยจริงๆอิทาจิก็เล่นได้ถ้าคุณปั้นสุดๆนิดนึงหา trait แล้วก็อ่าน passive มาดีๆอะไรอย่างนี้นะกลายเป็นว่า map นี้ content เรื่องของการสอนอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับไปลองเล่นดูนะมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ แค่รู้ trick นิดๆหน่อยๆก็เล่นได้แล้วผมขออนุญาตวางตัวแบบนี้เลยอันนี้คือมันคือ combo ประจำของผมเลยนะก็คือเป็น combo freeze นะครับแล้วก็ slow อันนี้คือผมใช้ประจำเลย2ตัวนี้ meta ตลอดกาลนะตอนนี้นะยังไม่มีตัวไหน meta ถึงแม้ว่ามันจะมีเพนที่เป็นตัวลุงมาผมก็ยังรู้สึกว่าเพนของผมยังสู้ freeze ตอนนี้กับเรื่องของ slow ตอนนี้ไม่ได้เพนมันจะช่วย stun เนาะถ้าใครเล่น main เพนอะไรเงี้ยสามารถทำทีมตัวร้ายได้เลยอ่ะ เหมือนแบบอวยตัวไหนเล่นตัวนั้นได้เลยครับก็เดี๋ยวไปดูตอนจบเกมแล้วกันว่าทีมนี้ผมจะผ่านไหมคือผมมาเล่นให้ดูนะคือคลิปนี้ไม่ได้กงไม่ได้ไกด์อะไรสักเท่าไหร่นะครับเหมือนมานั่งบ่นเฉยๆโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนจะจบเกมครับผมโอเคครับก็มาใน wave สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือบอสของเรานะครับ Insect Maximum นะครับเป็นตัวละครเซลแม็กนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าเซลแม็กของผมทีมนี้จะผ่านได้หรือเปล่านะคือเซลแม็กเนี่ยมันจะเก่งตรงที่ว่ามันจะมี2ร่างนะเลือด2หลอดเนี่ยถ้าทุกคน damage ไม่พอหรือว่าตัวละครไม่อีโวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะลงเล่นได้เลยต้องไปหาให้คนอื่นแบกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเจ้าตัวละครทีมของผมเนี่ยจะผ่านหรือเปล่าคือผมเล่นเนี่ยทีมนี้มาตลอดจริงๆมันผ่านอยู่แล้วแหละแต่ผมเอาให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่า เนี่ยมันไม่ได้เล่นยากเลยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้เนาะหลายๆคนก็มาเล่นแป๊บเดียวก็น่าจะผ่านอีเวนต์ได้อย่างง่ายดายแล้วถ้ามีพื้นฐานในการเล่นที่ดีนะครับผมเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายร่างพอกลายร่างแล้วเนี่ยมันจะยุ่งนิดนึงมันจะยุ่งเลย เพราะทีมของผมทีมนี้ damage มันจะไม่ได้จัดมากครับแต่ถามว่าเรื่องของการ slow ให้บอสโดน damage เยอะๆอะไรเงี้ยทีมของผมจะถนัดแนวนี้มากๆครับ ก็คือ แนวที่ทำให้บอสเนี่ยไม่ได้เดินเนี่ยดูสังเกตดูดิบอสมันอยู่ตรงเนี้ยมันนานมากนะเกิน10วิได้เลยถ้านับนะครับ แล้วดูกว่าจะหลุดไป พอหลุดไปก็ครึ่งหลอดแล้วอีกครึ่งหลอดนี่ก็21ผมก็ทำ damage ได้ชิวๆแล้วครับผม เนี่ยเลือดบอส100,000 100,000กว่าๆเอง114,000เองครับผม 110,000อ่ะเนี่ยเห็นปะจบแล้วคือแบบง่ายมาก แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะ drop โกฮังด้วยนะครับแล้วผมก็ยังไม่ drop นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมเล่นไปกี่ตาแล้ว โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มาถามความรู้สึกเพื่อนๆนั่นแหละสนุกไหมกับการเล่น Anime Reborn นะครับส่วนตัวเดี๋ยวจะจัดทีมอย่างอื่นมาให้ดูอีกในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยวันนี้ไปละเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย